ส่วนทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นส่วนส่วนของโลกเอาไปนำบ่ได้อันนี้ บางคนบ่ฮู้จักแยกแยก อืมบ่ฮู้จัก ส่วนใดของเจ้าของ ท่านเรียกว่าบุญและบาปนั่นน่ะดีกับชั่วทั้งหลาย มีความสงบ มีความสะอาดมีความสว่างและมีความใสสะอาดอันนี้คือมันได้ สิ่งที่มนุษย์เราไหนต้องการ คืออันนี้เอง อันนี้ไปน้ำใดฮะ ไปไหน ตายภพชาติมีอยู่อันนี้ไปตาม ความดีเกิดขึ้นบนใด นะ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นบนนั้น ความสุขทั้งหลายเกิดขึ้นในที่นั้น คือกันกับบุคคลที่มีปัญญา ไปอยู่วันไหนเป็นต้นก็ทำที่นั่นให้เจริญทำที่นั่นให้ถาวร เงินทำไรทำหน้าทำตนดินที่นั่นมันบ่งาม ผู้มีปัญญาไปอยู่คือผู้มีบุญนั้นทำบนนั้นเนี่ยมันงามก็ได้ ทำหันเนี่ยมันดีขึ้นก็ได้ จิตใจเราทั้งหลายยังเป็นอกุศลธรรมทำจิตเราให้ดีได้ให้เด่นได้ ทำเราให้ดีได้เด่นได้สงเคราะห์ผู้อื่นให้ได้ให้เป็น นี่คือเรียกว่าผู้มีบุญก็ทำบุญกันเดียวนี้ ฉันขอสำคัญทั้งหลายเดี๋ยวอประเภทนี้จูงคนหลายจูงหลายติดมันติด อืม มันติด เรื่องประเภทนี้อาตมาเคยคิดหลายเนี่ยบ่เป็นเรื่องยากเรื่องง่าย เรื่องมือสันมันดีน่ะ คิดเรื่องขาดมือมือสันมันดีมันเรื่องแค่นี้ เนี่ยอันมือนั่นนะมันโดดดีอยู่จังสันเลย ฤกษ์มันก็ดีอยู่วันมันก็ดีปีเดือนมันก็ดีของมันอยู่เด้ มันบ่เป็นอย่างนี้ มันเป็นน้ำข้นไปสำคัญหมั่นหมายมัน คิดมันคักๆไอ้ภาวนาดีๆจังคิดจังได จะต้องขึ้นเงื่อนไม่มือนั่นจะต้องแต่งงานวันนั่นวันจมวันฟื้อดื้อเท่านั้น ต้องให้มันเหมาะดื้อเพิ่นแม่นแต่เจ้านายเพิ่นเบิ่งนาฬิกาไทเพิ่น พอถึงหน้าที่นั่นไล่โดดไงเออสวดสยันโตขึ้นนะนะ เจ็ดมือแตกกันก็ได้ ทะเลาะกันบ่ฮู้ซาดูดีๆมือดีวันนี้ว่าได้ฮู้ซาแต่กันคิดกันมาแล้วนี่มัน เออแน่ ให้มันนำมันด้วยตาความสุขนอกบ้านนอกเมืองเพราะบ่ได้เข้าใจอันนี้ หรือมันเอาคนไว้บ่ได้วันมันเอาคนไว้บ่ได้ดอกฝ่ายผูกไว้มันผูกบ่อยู่ดอกเอ้า บ่มีแนวผูกอยู่จักแนวมีแต่สร้างความดีคือความดี มาสอนกันให้ฮู้จักความดีนั่นแหละ มันดี มือวันท่านย่ามไปต้นมันจะเอาดีให้เฮาบ่ได้ดอกเอาชั่วให้เฮาก็บ่ได้ ลองเบิ่งบ่เชื่อ บ่ได้ดอก พระพุทธเจ้าบ่สรรเสริญแต่ว่า แต่งงานเมื่อใดขึ้นบ้านใหม่เมื่อใด มันพร้อมกันจะบ่ ในเวลาแต่มันพร้อมเดี๋ยวเขาของเงินทองการเวลามันพร้อมนั่นละดีละวันนั้น เนี่ย มันพร้อมกันเดี๋ยวดี ปีก็ดีเดือนก็ดีวันก็ดียามก็ดีใจคนดีบ่ได้ อ่า นอกจากเข้ามาทำความดี เมื่อวันท่านยามเป็นต้นเจ้าคงซัวไม่เอาก็บ่ได้ บ่ได้ดอกบ่แม่นจังซั่นนี่ ผู้นับถือพระพุทธศาสนาพูดถึงคุณพระพุทธหนึ่งคุณพระธรรมหนึ่ง คุณพระสงฆ์หนึ่ง สิได้บ่ฮู้ซ่านี่เลย นี่เขาว่ามื้อนั้นมันบ่ดีบ่ได้ฮู้ซ่าแต่แต่บ่ได้ฮู้ซ่าแต่แต่นี่มันจริงจังซี่แล้วพูดถึงคุณพระศรีรัตนตรัยจึงสบายได้ บ่ถือยังบ่ถือสิ่งที่คนถือ สิ่งที่บ่คนถือบ่ถือฮู้จักดีจักชั่วฮู้จักผิดจักถูก เนี่ย เนี่ย มันฮู้จักดีจังซี่พระรัตนตรัยเพิ่นบ่ถืออันนั้นอันนี้ วันก็ดีเดือนก็ดีปีก็ดีสิเอาความชั่วมาให้บ่ได้สิเอาความดีมาให้เฮาบ่ได้ นอกจากความชั่วนั้นเฮาทำเอาเองเฮามันจึงเป็น ไอ้ความดีนั่นเฮาทำเอาเฮามันจึงเป็น วันที่ทำบ่ได้ปีที่ทำบ่ได้เดือนที่ทำบ่บ่มีแนวทำให้ได้จักอย่าง นอกจากเราทำเฮาให้มันดีได้ นี่เอง อืมสิ่งเฮาสิได้ปรากฏว่า วันวันทุกวันนะ มันสิมีคนทำดีทำชั่วได้ทุกวันนั่นแหละเป็นต้น มันก็เป็นของมันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจึงว่าให้พากันดัดแปลง อย่าไปถือจนเกินไปให้มันยุ่งยาก เรื่องประเภทนี้ ให้คิดบางอย่างมันเสียหนึ่งอย่างยา อย่าอย่างมันเสีย อืมอย่าอย่างมันเสีย อืม ไอ้สิ่งที่มันบ่ดีเนี่ยแต่คนมีปัญญาพระพุทธเจ้าคนบ่สอนอย่างนี้คนสอนธรรมะให้คนมีปัญญา เนี่ยลัดตัดออก อันใดบ่เกิดประโยชน์ตัดออกตัดออกตัดออก อันใดเกิดประโยชน์ให้สร้างไว้ จังสิง่ายแต่การใช้งานแต่มามันง่ายที่สุด มันง่ายเลยบวชแต่มาคือกัน ฝ่ายพุทธชาติเนี่ยแต่มาบวชบ่ยัง อยู่ไปมาเอาบวชไปตัวเฮามันเนี่ยบวชโตแค่ ยี่สิบกว่าคนก็บวชบวชแต่พาเทเนี่ยนี่ละ มันสิเป็นยังอย่าบวชกลางคืนก็บวชบวชเด็กก็บวชบวช มันบ่ยากบวชสำคัญมันบวชมาแล้ว บัดบวชมาแล้วนี่สำคัญ จะปฏิบัติได้บ่ดีได้บ่นี่ อืมอันนี้มันสำคัญได้ อืมแต่อาตมาง่ายได้ง่ายบ่ว่าอิหยังง่ายแท้ๆอืมมันแต่เหมาะสมสมควรก็บวชโดดอุปชานี่ก็บวชโดดมันจะยากอิหยังบวช หามือยังมันยากนะ ไม่ต้องห่อกระต้มขนมก็ได้ที่ไปเนี่ยมันจะมีผ่าใจบวชด้วยแหละที่เป็นหัวซ่ากับเปลือกกระสานคนอยู่หันบ่ ไปหาเอิดคนอยู่หันบ่ไปมาก็มาไปประมาณแล้วสิ ใครที่ถวายของบวชเอามาถวายซะ ถวายแล้วก็บวชบ่บวชเป็นของอาตมาได้บานนี้ขันถวายก็แล้วได้ได้บวชเดี๋ยวเงื่อนไปอยู่บ้าน บวชไผบวชมั่นไปอย่างนั้นเนี่ยอืมมันบ่ยาก มันบ่เป็นของยากก็เข้ามาถือขึ้นมา ถือขึ้นมาอยากให้มันดีฮะละ ขันสู้คนเฮ็ดขันผ้าผ่านกันบ่จักจะได้ยอดมันสิโง่สิหัวตายมันจัก มันบ่ดีคือยอดอันนั้นดอกขันเฮ็ดบ่ดีเนี่ยมีแต่มันโลภลงนั่นแหละ อืมอันนี้ให้เราพิจารณาให้มันดี อันนี้ว่าโอ้ยผู้อาจารย์บอกตัดตัดไปตัดนั่นละอันนี้มันบ่ดีตัดออกแต่มันสิดีได้บ่ฮะ เขาเฮ็ดมาแต่พอแต่แม่เนี่ยเขาว่าห่วย มันเป็นขี้ขโมยมาแต่พอแต่แม่ผลก็สิเอาไว้จนบ่ บ่ให้มันเศร้าบ่ ฮะ ใช่ไหมนะครับคือจะพอแต่แดนอันไหนมันบ่ดีเขาก็ตัดออกตัวของเขามีหูมีตานี่คือว่าจะไหนคนนี้เป็นต้องศึกษาพุทธศาสนาเฮาหลงหลาย เช่นว่าเฮาเข้าถึงพระรัตนตรัยนี่นะเฮาสิเศร้าหลงไปตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องบวชดอกอยู่บ้านนั่นแหละ การขึ้นบ้านใหม่ก็สบาย การเฮ็ดหน้าก็สบาย แค่งานลูกเต่าเต่าเคยก็สบายเฮ็ดหยังก็ง่ายเหลือเกิน บ่ควรเสียในสิ่งที่มันบ่ได้เสียนี่ มันสิเสียแต่ก็เสียให้มันเป็นประโยชน์ มัน บ่เป็นประโยชน์จะไปเสียมันจะไปทุ่มเทมัน พอเราหาประโยชน์ นะ ต้องหาประโยชน์นี่พระพุทธเจ้าของเราตรัสอย่างไร อืม ตรัสอย่างนั้นให้รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ละมันออกพยายามตัดออกตัดออก จำเป็นว่าให้ทำคือพระบ่ให้บ่ให้คือพระดอก ขอแต่ว่าอย่างดีของเราเป็นต้นให้มันเป็น หนึ่ง ทำกายเฮาให้มันดีแหละทำใจเราให้มันดี ของสำคัญส่วนสำคัญในมนุษย์คือวัตถุ ถ้าเราดีบ่ได้ตัดมันออกบ่ได้ก็อยู่ในบ้าน นะอยู่ในบ้านนะอย่าให้มันหนักหนาเช่นว่า อย่างไรฟังวันพระวันสี่วัน วันพ้นยี่สิบหกวัน จะสิ ก็อุตส่าห์ให้มันได้ตัวหันไปว่าจะนี่พยายาม ถึงแม้ว่าบ่ได้ไปวัดก็ให้มันได้เมื่อนั้น มือเจ็ดคำมือมือแปดคำนั่นมือสิบสี่หรือมือสิบห้าคำน่ะ จะสิ ให้มันได้พยายามเมื่อนั้นพยายามรักษา กายวาจารักษาใจ ให้มันมีศีลมีธรรม เนี่ย มันยังสิพ่ออันนั้นเนี่ยจะน้อยอันนี้ บ้านเฮาสิบ่มีวันพระบ่จักนี่ มาหยิบเอาขึ้นบดไปย่ำไรบ่จัก เอาไปเป็นวันพ้นบดสามสิบวัน
แม่นล่ะ
มันก็มืดอยู่จังสั่นแล้วแต่เฮานี่ อ่าให้พระกันรักษาเนี่ยแต่น้อยนี่มีประโยชน์นะ ถ้าปัญญาบ่เกิดนะสมบัติก็เกิดบ่ได้ เฮ็ดสวนอย่างที่ก็ฉลาดถึงสวนเฮ็ดหน้าก็ฉลาดถึงการกระทำหน้าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมีความฉลาด ความฉลาดเป็นมากุศโลกุศโลเป็นมากุศลกุศลนั่นคือบุญ อากุศโลนั่นก็คือใจอากุศโลก็คือบาปอากุศโลก็คือความไม่ฉลาด คนบ่ฉลาดนั่นแหละเป็นบาป เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้ บ่แม่นมาบุญนะทำนะจะไปเอาบุญจังซั่นมันบ่แม่นจะทำจิตให้เป็นบุญตั้งจิตให้ฉลาด ขันจิตโง่แหละเป็นต้นมันก็เกิดบาปขันจิตฉลาดแล้วมันก็เกิดบุญ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจะมองเห็นของสำคัญในเราคือกายกับใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ก็เพราะกายกับใจ เนี่ย เป็นผู้หาเป็นผู้วิ่งเป็นผู้พินิจเป็นผู้พิจารณา แล้วทั้งหลายให้ยึดไว้ให้มันดีอย่าให้มันเสีย เงินจังไหนก็ให้มันได้สี่วันนี่เป็นวันพระของเจ้าของพยายาม ถึงแม้มือนั้นบ่ได้ไปวัด แต่ว่าเป็นอย่าง อืมให้กำหนดประไว้เนี่ย แต่ความดีมันมีแต่ติดต่อกันนี่นานนานนานปีไปนะเดือนหนึ่งนี่สี่มื้อเดือนหนึ่งสี่มื้อปีนึงมันได้จังมื้อละบัด สองปีมันได้จังมื้อ นะ มันก็คงมีวันพระวันคนเนี่ย อันนี้เราจนที่ตายกับวันพระก็จะไรหรือวันคนเป็นยังไงมันบ่มีเอาวันพระไปเป็นวันคนหมด ไม่มึงการที่ให้กูเด้อมึงก็บ่ที่ได้จะของกินไม่ได้นี่เป็นนี่เว้ย วันคนวันพระให้มันเป็นพระเนี่ยคิดคิดใบอันนึงตีตาก็ไว้ ฉะนั้นมนุษย์สมบัติทั้งที่จะเกิดขึ้นมาสมบูรณ์แม่นย่างหน่อยก็หูยักเดือนเจ้าของละมุนี่ ตลอดถึงสามสิบวันบ่เยือนพระจักวันปีหนึ่งก็หมดวันพระนี่มีแต่วันคนละหัว มันก็บ่เป็นจะเอาแล้วมุนี่จะว่าจังได๋ของของบ่ได้ฝึกบ่ได้สอบบ่ได้ยินจังเทื่อมันก็เป็นไปแหละมุนี่ แต่เฮาทั้งหลายนั่นจะเข้าใจว่า หาเงินมาได้หลาย ได้ของได้หลายเนี่ยมันสิสบายอย่าไปเข้าใจจังซั่นแต่แต่ไร อืมไม่จะไปเข้าใจจังซั่นแต่แต่ เข้าใจผิด อืมเข้าใจผิด แต่ว่ามันสิหลายหรือมันสิน้อยไปเฮาหาไปให้รู้จักประมาณ มันสิพ่อวันไหนว่าสั่นคันมันเศร้าอยากมันจังพ่ออะไรคันมันอยากอยู่มันพ่อบ่เป็นดอกเนี่ย อืม นะพ่อบ่เป็น กลายเป็นเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์ เกิดเป็นสัตว์คือว่าเนี่ยสุนัขเท่านี้มึงรู้ เอาเข่าปั้นหนึ่งถิ่นให้มันกินอิ่ม สองปั้นให้มันกินกับหมดสามกินกับหมดปั้นที่สี่นี่กินบ่ได้เนี่ย นอนเฝ้าอยู่ กินบ่ได้ขัดท้องละ ไก่ที่มันกินเออเออเนี่ยมันสกัดไก่หมด หมาที่มาเออ ท้องโตก็เต็มมีกินเมื่อไหร่ก็ยังหวงอยู่อยู่มันน่าใจไก่ไอ้หมูกินน้ำมันก็บ่เป็นนี่ หมาตัวนั้นมันอิ่มบอกไปว่า หาตัวนั้นมันยังบ่อิ่ม
ครับ
ท้อง ท้องมันอิ่มแล้วล่ะ ใจมันบ่อิ่มจักเทื่อนั่น นี่บ่แม่นว่าคนกินบ่อิ่มเลยมันบ่พอซื่อๆ กินไปก็บ่พอกินไปก็บ่พอว่านี่คือสิคิดได้ คิดได้มาบ่ได้มาเด็กน้อยก็ย่ำอยู่เอาจังซี่ล่ะ มานี่ก็ย่ำนี่อาจจะมาว่ามันบ่กินหลายปานนี้ตัวเฮานี่ อืม อยู่บ้านอยู่เฮือนนอกกันมันมีหลายก็สินอนเสือพอโหลสิได้โหลบ่เตียงเอาซ้อนกันสองใบสามใบก็บ่นอนหมอนหมุนจักหน่วย พอสามสี่หน่วยข้อหักตายเป็นตัว ฮะ ก็ที่พวกปนันตัวยังคือเขียวคือขอดคือบ่อยเฮามีกินมีซ้ำเป็นเกินแต่ แต่ว่ามันสิสบายแต่ว่าปันกันต่อไปหันมันถูกมันบ่มีแนวสบายมันจะมันหมุนต่อไปเรื่อยๆอืมฉะนั้นแต่มามันเป็นแบ่งเวลามัน แบ่ง ไปห่วงเกินไปหลายเช่น